รางวัลแห่งชีวิตวันนี้คือคอนโดที่เจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมราคา10 ล้านบาท ผู้โชคดีคือ คนนี้ ใช่วันนี้นัดเข้ามาเลยมารับมอบห้องที่แต่งเสร็จแล้วพร้อมอยู่ พร้อมปล่อยเช่าเลยพร้อมขายได้ทันทีน้องคนนี้โชคดีมากที่ได้ รางวัลแรกคอนโดแรกนะครับ
ผมขอเรียนเชิญนะครับ คุณคิดสารเบกผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทไลมอนแลนด์จำกัดมหาชนครับ
จริงๆแล้วของเรานะครับ เราก็ได้ยินตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่า Ichitan จะแจกคอนโดเราก็เช็ค ไม่เคยได้ยินว่าจะมีการมอบคอนโดมิเนียม แค่ดื่มชาเขียว แล้วจะได้คอนโดมิเนียมได้ด้วยนะครับ
คุณยิปสารก็สามารถดื่ม Ichitan แล้วก็ยังได้ร่วมลุ้นเบนซ์ก็ได้นะครับ
อยากได้เบนซ์
อยากได้เบนซ์นะครับ คุณพงพรนินดำอ้าวมาทางเรือนะฮะด้านหลังนะครับพี่ๆสื่อมวลชนฮะ
มาทางไหนครับ มาทางเรือเหรอครับ
มูลค่า10 ล้านบาทครับ
หนูก็มีหนี้สินเยอะก็ไม่คิดไม่ฝันว่าที่แม่ขอไว้ว่าบ้านสักหลังหนึ่งให้ซุกหัวนอนเนี่ยจะมีให้เขาแล้ววันนี้ค่ะ
ใช้คำว่าซุกหัวนอนเลยเชียว
จริงๆค่ะเพราะว่า หนูตั้งแต่เด็ก ลำบากมากคุณตัน
แม่อยู่ที่ไหนตอนนี้
อยู่ชลบุรีค่ะ อยู่เป็นบ้านพักคนงานค่ะ
บ้านพักคนงานของ
ของแขวงการทางค่ะ
เป็นหนี้เห็นบอกแม่เป็นหนี้นอกระบบเลยเหรอดอกเบี้ยเท่าไหร่ดอกเบี้ยร้อยเท่าไหร่
120ค่ะแต่ก่อนนี้แม่ทำอยู่
120
นะครับ ขอเสียงปรบมือนะฮะทุกคนนะครับตบมือต้อนรับคุณจุ๋ยวรัตยา คุณตันลงจากเวทีไปครับคุณจุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีครับคุณครับอ้าวผมช่วยถือไว้นะ
สวยงามมากๆค่ะแล้วก็
ผมตกแต่งเสียชื่อไหม
ไม่เสียชื่อค่ะตกแต่งพร้อมอยู่ยินดีด้วยยินดีกับทั้งสองคนด้วยค่ะคุณตั้มและคุณเอก
เฟอร์นิเจอร์
รู้สึกไงบ้างฮะตอนนี้
ก็ ยังไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าได้
เชิญเลยครับเจ้าของห้อง หาจุยด้วย
อ่า
เป็นไงมองให้ดีๆเนี่ย
โหแต่งพร้อมอยู่
แต่งพร้อมมีตู้เย็นเตาเฟอร์นิเจอร์เตียงแอร์ มาว่ากันดีๆเมื่อคืนไม่นอนเลยเหรอ
ไม่ได้นอน
แล้วผมกลับมาได้เล่นลิเกไม่เป็นเลยเหรอ
ไม่ได้เล่นเลยค่ะ
ทำไม
จะเป็นลม
ผมเล่นต่อคนเดียวจะเป็นลม
ช็อก
ช็อกอยู่
โอ้โห สุดหรูเลยตั้ม
หรูมาก
หรูไหม
หรูมากเลย
ให้ผมมีลูกตรงนี้เลยเปล่าครับ
เออยัง
อย่าถึงขนาดนั้นเลย
นั่นคือข่าวตึมเลย
ได้แล้วไง ลำบากไหมล่ะ
ลำบากมาเยอะไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าแม่ไม่เคยมีบ้านให้แม่ด้วยแม่ต้อง อยู่บ้านพักคนงาน
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติ
นี่คือรางวัล แห่งชีวิต ไม่ เคยคิดเคยฝัน ที่ส่งฟ้า Ichitan จะได้ รางวัลยิ่งใหญ่ เหมือนสวรรค์ จากฟ้า เหมือนเทวดา ยินดี ให้ ที่ได้วันนี้ กราบผู้ มีดิ่ง ยิ่งใหญ่
ตรงก็พอ
ต่อไปนี้แม่ก็ไม่ลำบากแล้วค่ะ สบาย เพราะว่าอย่างแรกเลยหนูก็ต้องให้แม่ก่อนแล้วก็ทำบุญเยอะๆค่ะ
ก็พอจะมีขึ้นบ้านนะลูกนะ จะไม่ลำบากแล้วนะ โชคดีนะลูก
สมัยก่อนก็ไปไหนมาไหนก็ยังไม่มีรถของตัวเองนะครับ ก็อาศัยรถเขาไปอะไรเงี้ยผมมาขับรถให้ญาติผมส่วนหน้ารถมันก็เต็มแฟนผมก็ นอนหลังกระบะ มันร้อนนะครับ ผมก็สงสารแฟนตอน คือเราก็มีเท่าที่เราพอกินนะครับพออยู่พอกินไม่ได้กินเลิศหรูอะไรกับเขา คือแค่ท้องอิ่มกินเพื่ออยู่ครับ ครับผม
ก็ข ขอบคุณคุณตันมากค่ะ ขอให้คุณตัน
สุขภาพแข็งแรงครับ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ ตัวยิ่งขึ้นไปลอยฟ้าเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็นอกจากคอนโดหรูมูลค่า 10 ล้านแล้ว ทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์เบนซ์ GLA มูลค่า 2,90,000 บาท จับฉลากทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันหยุดนะครับ ส่งก่อนบ่าย2 โมง5 โมงเย็นผมโทรไปนะ อย่าปิดสายนะครับ ถ้าคุณเป็นผู้โชคดี ผมจะขับไปให้ถึงบ้าน หรือถึงจังหวัดของคุณนะครับ